อืมนี่บ่พี่น้อง เห็นบ่ เศษเนื้อนะคะ พี่น้อง เศษเนื้อนะคะ เห็นบ่นี่ค่ะ เศษเนื้อนะคะที่ต้มให้หมาพี่น้องเบิ่งเอาโลดนะคะ กินดีกว่าคนพี่น้องเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอานะคะ พี่น้อง เนื้อไปเพที่ต้มเนื้อเปื่อยบ้านเฮานะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง เนื้อแซ่บๆนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ยว่าซั่นว่าสิกินจั่งใดจูจั่งใดพี่น้องอืมสิเอามาหั่นมาหั่นนะคะ พี่น้องค่ะสิเอามาหั่นนะคะ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่นะคะ เบิ่งเอาค่ะ เนื้อต้มเนื้อเปื่อยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าคนฝรั่งเขาสิบ่กินหนังมันมันเด้อพี่น้องจั่งซี้เขาบ่กินเด้อถ้าแม่นบ้านเฮาเด้อโอ้ยพี่น้อง แกงอ่อมเอาไปแกงอ่อมนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะเอาไปแกงอ่อมนะคะ พี่น้องคันสมัยเฮา สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง อันนี้ก็ว่าอาหารเลิศหรูในบ้านเฮาเนาะ อาหารเลิศหรูแล้วสำหรับอันคนไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นว่านี่ล่ะ อาหารเลิศหรูว่าซั่นว่าโอ้ยพี่น้องคันได้กินแบบนี้แล้วโอ้ยมื้อนั้น มีความสุข อีหลีพี่น้อง มีความสุขอีหลีนะคะ นี่นะมีความสุขอีหลีที่ได้กินเนื้อแบบนี้นะคะ พี่น้อง อย่างบ้านเฮานี่ก็โลเดี๋ยวจะว่าเด้อพี่น้องสมัยก่อน สามตอนสี่นะคะ พี่น้อง ยี่สิบบาทนะคะ พี่น้องยี่สิบบาทนะคะ พี่น้องจั่งซี้ค่ะยี่สิบบาทนะคะ พี่น้องยี่สิบบาทนะคะ แกงขั่วใส่อันอันนั้นนะคะ พี่น้อง แกงขั่วใส่อันมะเขือมายอดมักพริกยอดอัน มักอัน ขี้เคียนะคะ พี่น้อง ใส่ใบม่อนนะคะ พี่น้องแซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องแซ่บแห้ง นะคะ พี่น้องเอามาขั่วใส่ใบบักม่อนใบบักนั่นนะคะ พี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่า แซ่บแห้งนะคะ พี่น้องโอ้ยว่าซั่นเสียงข่อยทอดหนังหมูดังสวดสวดนะทำสเต็กนะพี่น้อง นะคะพี่น้องคะว่าซั่นว่าเพิ่นว่านี่ค่ะ อยากจะเป็นบ้านเฮาก็ได้จังจังซี่ก็เป็นพุ่น สมัยก่อนน่ะ ขีดละสิบบาทยี่สิบบาท วันโลละห้าสิบหกสิบพี่น้องก็ว่าโลละห้าสิบบาทนี่ก็ว่าแพงเติบเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า นี่ค่ะเนื้อสามชั้นนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยพี่น้องขอสักสามนาทีนะคะสิเอาไปลงคลิปนะคะพี่น้องค่ะ ว่าซั่นก็ได้อืม แซ่บแห้งๆนะคะพี่น้อง แซ่บแห้งๆเนาะพุ่นเนื้อขาวๆนะพี่น้อง ติดสันติดมันแต่คนฝรั่งเขาสิบ่กินเนาะพี่น้อง แต่คนฝรั่งเพิ่นบ่กินเด้อพี่น้อง เนื้อติดมันเอาไปต้มเนื้อเปื่อยนะคะพี่น้อง ต้มเนื้อเปื่อยถุงละยี่สิบบาทนะคะพี่น้อง ยี่สิบบาทนะคะถ้าบ้านเฮาต้มเนื้อเปื่อยนะคะยี่สิบบาทนะคะพี่น้องค่ะว่าซั่นว่า โอ้ยว่าซั่นว่าถุงละยี่ใส่เครื่องใส่นะคะต้มเปื่อยๆนะคะ ใส่บีใส่อัน ผ้าเช็ดหน้านะใส่บีขมๆแซ่บๆนะคะโอ้ขอบ